มันจะมันมีความสูญเสียยังไงบ้างเหมือนมีคนเข้ามาถามเราไหมหรือว่ายังไง
ไม่รู้เรื่องการสูญเสียแต่รู้ได้แค่ว่าประชาสัมพันธ์ว่าถ้าดาราแบบโปรโมทเว็บหรือโปรโมทอะไรเงี้ยอย่าไปเชื่อห้ามเด็ดขาดเหมือนที่พี่นิกกี้บอกอะไรเงี้ยเพราะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยคือเว็บเนี่ยมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วไปทำมันก็มันไม่ดีหรอกสุดท้ายมันมีแต่หมดตัวอะไรเงี้ย
โดนจับ ครับ ใช่ ครับ อืม ครับ
คือถ้าถ้าถ้าเอาตรงถ้าแบบเอาปลอดภัยเลยเงี้ยก็คือที่ผ่านมาอะไรเงี้ย
อ่า
มัน
ไม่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 แต่ว่าไม่ไม่แต่ว่าไม่ใช่แต่ดาราเสียเสียชื่อจริงๆนะพี่เพราะว่า
จริง
เออ
หนักเลย
ผมมาเคยโดนโดนผมมาเคยโดนคนมาทวงตังค์นะ
นี่เรื่องจริงเลย
บอกว่าเพื่อนเขาว่าจะทวงปากปากทวงตังค์ผมหน่อย
เออเออติดอ่างแล้วอ่ะ
ติดอ่างดิติดอ่างดิฝากฝากทวงตังค์ผมหน่อยผมก็
เออ
จริง
ผมก็งงว่าผมไม่เคยไปยืมตังค์ใคร
เออ
แล้วผมว่าผมไปยืมใครอ่ะเขาบอกว่าเพื่อนเขาว่ามาเล่นเนี่ยไอไอเว็บที่เป็นหน้าผมเนี่ย
เออ
น่ากลัวมาก
โปรโมทแล้วไม่ได้ตังค์แล้วเขาก็เชื่อจริงๆนะพี่
แล้วเห็นไปทวงกันที่ร้านนวดไม่ใช่เหรอคุณต้องเล่า
ได้ทวงเงินเป็นร้านนวดแต่เป็นร้านนวดจริงๆร้านนวดคือนวดเท้านวด
อ่า
แป๊บนึงเขายังไม่
ไทยจริง
อ๋อแสดงว่าร้านนวดไม่จริงเราก็เคยไป
ถามว่านวดแบบไหนเลย ยังไม่
ๆอะไรนะ
ร้านนวดไม่จริงเราก็เคยไป
ถามว่านวดแบบไหน
ร้านนวดไม่จริงก็เคยไปแต่มันนานมาแล้ว
อ๋อ
เลิกไปเพราะแจ็คแฟนฉันแต่งงานนี่แหละเลิกแล้ว
เพราะว่าอะไร
เลิกเลิกเด็ดขาดแล้ว
ไปเที่ยวไม่ใช่
สรุปว่าคือร้านนวดจริง
ร้านนวดจริงๆแต่เป็นนวดจริงๆที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่นวดแอบแฝงอะ
เออ
นวดไทยอะ
แล้วออกจากรีนิวเพราะอะไร
อ่ะพี่แจ็คอีกเรื่องหนึ่งพี่หนุ่มกรรชัยครับ
โอเค อ๋อครับ
พี่หนุ่มสุขภาพ
ขอพี่หนุ่ม
เออล่าสุด
เป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้สุขภาพก็เป็นกำลังใจให้พี่หนุ่มนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าแฟนๆหลายๆคนเนี่ยนะครับก็ส่งกำลังใจให้กับพี่หนุ่มนะครับจริงตอนนี้แกก็เหมือน เรื่องการพักผ่อนหรืออะไรเงี้ยฮะก็ก็อยากให้แบบพอดีขึ้นก็พยายามให้พักผ่อนให้เต็มที่อะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับ
อืมสาสาเหตุพอรู้ไหมพี่แจ๊คว่ามันเป็นเพราะแกทำงานหนักหรือว่ายังไงฮะ
โอ้ detail รายละเอียดไม่รู้เลยครับเพราะว่าแกก็คงแบบจริงๆก็เคยเคยถามแกแกพยายามแกเครียดแล้วก็อาจจะเรื่องพักผ่อนอะไรเงี้ยครับเป็นกำลังใจให้พี่หนุ่มแล้วก็อ่าตอนนี้ก็
อ๋อ
ถ้าเป็นไปได้อะถ้าเลือกได้นะ พี่ป๋องเป็นแทนดีกว่า
ๆอ้าว นึกว่าเลือกได้จะเป็นแทน
ให้พี่ป๋องเป็นแทน
ให้ป๋องดีกว่าเออ
ป๋องเป็นแทนเนี่ย ป๋องนี่ตายยากจริง หยอกหยอกพ่อพ่อป๋องเขาก็ให้กำลังใจทุกคนก็ให้กำลังใจพี่หนุ่มเยอะหมดครับ
ครับ
จริงๆนิกกี้ต้องไปเจอกับพี่หนุ่มอีกไหมเพราะว่าต้องไปถ่ายผมผมกระป๋องกันอีกไหมหรือว่ายังไง
ครับ อ๋อไม่ครับตอนนี้ยังไม่มีเลยพี่แต่ผมก็มีแค่พิมพ์ไลน์ไปหาพี่หนุ่มครับขอให้พี่หนุ่มหายไวๆนะครับพี่พี่หนุ่มก็ ส่งแค่สติ๊กเกอร์กลับมาครับ
อืมแล้วเราจะประเดิมเทปแรกได้ไหมถ้าพี่หนุ่มกลับมานั่งทำพิธีกรโหนกระแส
ใช่ครับ โอ้โหจริงๆก็อยากให้พี่หนุ่มมาออกครับแต่ว่าเกรงใจพี่หนุ่มครับพี่หนุ่มน่าจะงานน่าจะงานเยอะมากครับ
งานเยอะ
เออ
ก็เลยเดี๋ยวรอพี่หนุ่มว่างๆดีกว่าครับพี่ครับ
เออ อ่ะโอเคเนาะโอเคขอบคุณครับสอง
ขอบคุณมากนะครับ
คร
คน
พี่ๆครับขอบคุณครับ
ับ